หากเห็นคนกำลังข้ามถนนที่ทางม้าลายแล้วไม่หยุดให้เขาไป มีกฎลงโทษตามกฎหมายหรือไม่ในประเทศไทย
ก็ไม่เห็นใครโดนเลย
เดี๋ยวก่อนกูว่ากูมีปัญหาละคำถามกวนตีนหรือ
มีอ่ะ เหยียบเท่าไหร่เหยียบเท่าไหร่
ก็มึงง่วง
เอาเรื่องจริงมาเล่า
คำตอบเหี้ย
มีน้ำมีขนม
เออ
เบียร์บุหรี่ใบท่อม
กูโดนลิขสิทธิ์
ไม่พูดไงไม่พูดไง
โอ้ตายแล้วกูคนคิดคำถามอะไรวะเนี่ย
เออจ่ายอย่างนี้นะนั่งก็ได้นะ เทเกิลอ่ะ
ถ่ายปฏิทินเลย
มาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการชวน
สอง
ใส่
ผมไปครับ
กันครับ
สปุกนิก
ฟังยัง แล้วกฎของ EP นี้ก็คือเราจะทั้งหมด5คำถามมาถามกัน3คนนี้โดยทั้งที่3คนนี้ไม่เคยรู้มาก่อนว่าคำถามนี้จะเกี่ยวกับอะไรเราจะเอามือหนีไปที่จักรแล้ แล้วเราก็ยกมือขึ้นมาใครยกก่อนได้ตอบก่อนใครตอบเหมือนกันเราจะฟังที่เหตุผลถ้าเหตุผลใครฟังขึ้นมากกว่าได้คะแนนไป คนที่ตอบผิดไม่ได้คะแนนและคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุด เราจะมาทำโทษกัน EP ที่แล้วกลายเป็นคนชนะนะครับใน EP นี้เราก็จะให้น้องกันคิดบททำโทษ
วันนี้เรามาแบบตึงเครียดตอนแรกจะเอาให้เพื่อนกินแบบกินหมูดิบเงี้ย ก็โหดไปใช่ไหม
หมูมันแพง
กูอะไรแบบว่าช่วงนี้ก็ออกกำลังกายก็เลยแบบการจะแพง
แล้วหัวข้อในวันนี้ก็คือ กฎหมายจราจรที่ควรรู้
ว้าว
แล้วเป็นไงไปดูกันเลยจ้าข้อหนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง ชวนสงสัยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยหลังก้าวขึ้นรถยนต์คืออะไรหนึ่งสองสาม
นั่งไง
ก็ไม่ผิดก
ไอ้กัน
มึงตามมึงก่อูน
มองซ้ายขวานะเวลาสมมติเราขึ้นรถเนี่ยก็ต้องแบบมองรถให้ดีมองทาง
กูเข้าใจผิดหรืออะไรวะ
ก้าวไปแล้วนะ
ก็ไม่รู้ก็มองไปก่อนไงก็ไม่รู้ว่าอะไรมึงตอบอะไรมึงตอบอะไร
ก้าวจังหวะที่9แล้วใช่ปะ
10 10
มันคือรถเราเหรอ
รถยนต์
รถเราใช่ปะ
คำถามกวนตีนหรือ
สตาร์ทรถไง
อ้าวนั่ง
มองทาง
สตาร์ทรถ
แล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือ นั่งนั่นเอง
กูเพิ่มกฎได้ไหม ข้อไหนไม่ตอบถูกแล้วกูให้ไอ้คนถามอะโดนลงโทษได้ไหม
จริง
จริงอะคือกูกะกวนตีนก็คือปิดประตูรถ
อ่า
มันพูดก่อนเนี่ยแล้วมันก็ต้องนั่งจริงๆนี่หว่า
แต่ไม่นั่งเนื้อจะปิดยังไง
อ่ะไอโนตถูกไปโดย หลังจากนั่งแล้วใช่ไหมสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราก็คือต้องอะไร
คาดเข็มขัดนิรภัย
ถูกต้องโดยตามกฎหมายได้มีการกำหนดให้การคาดเข็มขัดนิรภัยในขณะขับรถบังคับใช้ทั้งรถเก๋งรถกระบะรถแท็กซี่รถตู้บังคับให้ผู้ขับรถยนต์และผู้นั่งที่อยู่ข้างๆคนขับ
เดี๋ยวก่อนกูว่ากูมีปัญหาละจากนั่งอ่ะมันไปเก็บขัดได้ไงวะ
มีเหรอ สรุปคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร
นั่งไง
เลขเข็มขัดเป็นยังไง
ก็หลังจากนั่งแล้วไง
เอาแล้วกูว่าวันนี้กรรมการโดนส้นตีนแล้วแหละ
และหากฝ่าฝืนก็จะมีโทษก็คือโดนปรับไม่เกิน500 บาทนั่นเองเนาะ
ใช่ ปกติคาดทุกรอบไหมพวกมึงคาดทุกรอบป่ะ
กูเริ่มไม่สนุกแล้ว กูคาดรอบ
ถ้านั่งหน้านั่งหลังมันมีที่คาดเนี่ยใช่ป่ะ
ถ้านั่งหน้า มันมี
มันมี
ไม่ทุกบ่อหรอก
แล้วมันควรจะคาดหรือไม่คาด
ก็ควรจะค่ะ
มันควรจะคาดแหละ
คิดว่าแบบเวลาชนไงชนแล้วมันก็นั่งนิ่งๆไม่สนุกชนแบบพุ่งไปอยู่ข้างหน้า
ก็
มึงเคยเห็นคนข้างหลังออกไปนอกหน้าต่างวะ
เท่มาก
เชื่อแม่เนี่ย
พุ่งไปก็ม้วนหน้าแล้วก็ดื้อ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 
ข้อนี้โน้ตได้คะแนนไป แล้วกันกลับไปก็สะสมคะแนนเป็น30 วิ30 วิ
ตอนข้อ30
อีกข้อหนึ่งก็นาทีหนึ่งอ่ะ
โอ้ตายว่ะ
กูเพิ่งฝึกมาเมื่อวานกูชินละ
เฮ้ยฝึกประมาณชินเลยอ่ะ
ชินแล้วเหรอ เมื่อวานชินเลย
ข้อสองครับทุกคน
อันนี้จะเป็นแบบเหตุการณ์จำลองถ้าตามนะอ่ะนายกุลมีเรียนเช้าในวันพรุ่งนี้เขาตั้งใจจะนอนเร็วเพื่อรักษาสุขภาพแต่ตอน5 ทุ่มเพื่อนโอ๊ตชวนเล่นเกม Phasmophobia หรือเกมล่าท้าผีหนึ่งตานายกุลก็คิดว่าเออแค่ตาเดียวคงไม่นานหรอกมั้งก็เลยเล่น <laughs> กับนายโอ๊ตและเพื่อนๆแต่ตาเดียวไม่มีอยู่จริงนายกุลรู้ตัวอีกทีนี่มันตี
Based on true
4แล้วนี่นาเขารู้สึกตกใจมากก็เลยรีบวิ่งไปนอนปรากฏว่า
วิ่งไปนอน
ตอนเช้านายกุลตื่นสายเขาจึงรีบแปรงฟันเปลี่ยนชุดแล้วรีบขึ้นรถไปชวนสงสัยความเร็วที่นายกุลควรขับเพื่อไปให้ทันคลาสแรกคือเท่าไหร่
คาดได้กี่โมงนะ
คลาสแรก9 โมง
ตื่นกี่โมง
ตื่น8:30
อ่ะ
1 2 3
เหยียบเท่าไหร่ก็ได้ห้ามเกิน80เพราะกฎหมายกำหนดไว้
นั่งแท็กซี่
เข้าใจคำถามไหม
เหยียบเท่าไหร่เหยียบเท่าไหร่เหยียบเท่าไหร่
เอ้า ก็มึงง่วงอ่ะ60อ่ะ60
กูเหยียบไม่เกิน120
โอ้โห
ไม่เกิน 120
ทำอะไร top speed อะไรเนี่ย
คำตอบก็คือตามที่กฎหมายกำหนดเขตกรุงเทพมหานครรถยนต์สามารถใช้ความเร็วได้ไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปถูก
มีใบขับขี่เปล่า
รถยนต์จักรยานยนต์ได้80ใช่ไหม
อืม
รถยนต์ที่มีการลากจูงหรือรถยนต์3ล้อให้ใช้ไม่เกิน45แล้วก็รถบรรทุกหรือรถโดยสารให้ใช้ความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราโทษหากขับเร็วเกินกำหนดปรับไม่เกิน 1,000 บาทขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่
กูไม่เคยขับ
ไม่เคยเกิน80นะเท่าที่ดูไอเสกอะขึ้นลูก แม่งกลัวความเร็วมากเลยนะไอเสกอะแล้วมันอยู่อย่างเงี้ย ไป ไป มันเกาะแบบแทบจิกบอกกู
หลอนหลอน
จริงเหรอ
ขาดอะ
ที่อะไรก็ไม่รู้
เสกเหรอ
มันน่าจะมีประสบการณ์อะไรสักอย่างแหละมันเลยไอ้นี่
เออ เป็นภาพยำ
แต่ก็ไม่ควรขับเร็วเกินนะคะไม่ควรขับเร็วรถเกินนะคะ
เป็นคนเกินขับเร็วรถด้วยนะ
มึงศูนย์เนี่ย
ใช่
เอ้ยมีแววนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์มึง1 นาทีเนี่ย
เออ ไปหาแล้วกู
ต่อไปข้อ3
ข้อ3เวลาที่เราขับรถอะถ้าเราจะเลี้ยวเข้าซอยเนี้ยต้องทำยังไง
เปิดไฟเลี้ยวไง
ก็ไปเร็ว
แล้วถ้าลืมเปิดอะ
ลืมเปิดก็โบกมือ
ฮะ
กูพูดไปเรื่อย
มึงไม่เคยเห็นหรอไม่เคยเห็นเหรอ
กูพูดไปเรื่อย พี่
แล้วถ้ามึงโบกมือมึงก็ต้องไม่ลืมที่จะเปิดหรือเปล่าวะ
แล้วก็สามารถโดนปรับได้ด้วยไม่เกิน500 บาทชวนสงสัย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดจริงหรือไม่จงอธิบาย 1 2 3ไอ้ไปไอ้โน้ตด้วยกัน
สำหรับมอไซค์กับรถเก๋งไม่จริงถ้ามอไซค์อ่ะอาจจะไอ้นี่ได้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้เพราะเคยเจอตามแยกอยู่ว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแต่ให้หยุดชะลอเพราะว่าบางทีมันเป็นแบบซอยแคบๆรถใหญ่มันไม่สามารถแทรกไปได้ไงประมาณนี้
โน้ต
ก็ เจ้า อะไร
เราอยากรู้คำตอบ
ไม่จริงเพราะว่าบางทีมันจะแบบไฟกลมๆอ่ะก็ไฟถ้ากลมๆมันก็จะห้ามเลี้ยวซ้ายป่ะ ใช่ป่ะ
อะไรถามกูทำไมอ๋อ
ก็ถ้าแบบถ้าเขาเฉพาะเจาะจงเขาก็จะมีแบบไฟลูกศรใช่ไหมแต่ถ้าเป็นวงกลมก็คือต้องรอไฟอย่างเดียวก็จะเลี้ยวซ้ายไม่ได้แล้วก็บางทีมันก็จะมีป้ายว่าแบบหยุดรอตรงนี้นะ อย่าเพิ่งไป รอไฟก่อน <laughs> กูไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ
เธอจังหวะกูแปลกๆ
บางแยก
อ๋อ
แม่งให้รอไฟแต่พอรอปุ๊บแม่งก็โดนบีบแตรไล่
อ๋อ
เออ
แต่
กูคิดว่าจริงไหม แต่กูไม่รู้เหตุผล กูเดาคนนี้กูเดา
และคำตอบก็คือ ไม่จริง
เสียงก็เสาเลย
ไม่เป็นไรฝึกมาแล้วไง
อีกครึ่งแล้ว
ไม่จริงเพราะว่าถ้ามีป้ายบอกว่าให้ผ่านตลอดผู้ขับขี่ก็ต้องให้รถทางเอกหรือรถทางตรงวิ่งไปก่อนแล้วก็จอดรอแต่เห็นว่าปลอดภัยไม่มีรถแล้วเราก็ค่อยเลี้ยวผ่านตลอดได้อันนี้คือถ้ามีป้ายนะแต่ถ้าไม่มีป้ายเราก็ต้องรอสัญญาณไฟนั่นแหละถ้าฝ่าฝืนสามารถปรับได้200ถึง500 บาทในกรณีที่วิ่งเลนซ้ายแต่ต้องการที่จะขับตรงไปเหมือนที่โน้ตบอกก็ให้ดูลูกศรบนถนนก่อนหรือป้ายบอกทางสีเขียวว่าตรงไปได้หรือไม่และคำตอบข้อนี้ใครตอบถูกใกล้เคียงที่สุด โนนั่นเอง
เออ ถึงว่าไม่เห็นมา
อ่ะเราเคยประสบปัญหาแบบว่าไม่รู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือไม่ซ้ายดีไหมอะไรมีไหม
แดก แล้วซ้ายมันอยู่ไม่ซ้ายคืออะไร
เดินอยู่
คืออะไรวะ
จะเลี้ยวก็ไม่ไปแล้ว
ขวาแม่ง
มีก็มีอยู่แต่มันต้องแบบหาแบบพวกป้ายจราจรแถวนั้นอะ
กูไม่รู้
แต่มันจะอยู่ที่ว่าความคุ้นชินในเส้นทางด้วยปะใช่
พื้นที่ใช่
ยังไงก็แนะนำให้ดูป้ายจราจรที่เขาติดไว้ดีกว่าแต่ว่าถ้าเขาไม่ติดก็
ปลอดภัยที่สุดอ่ะก็คือรอรถนั่นแหละถูกแล้ว
โอเค
อืมไม่ตลกแล้วนะ
นาทีครึ่ง
ไม่ตลกแล้ว
นาทีครึ่งของชีวิตอะไอ้
ต่อไปข้อที่ พูดมั่งมึงอ่ะ
ฮะ
ต่อไปข้อที่สี่
ต่อไปสี่ข้อที่
ไอ้
บางทีรถเราก็ไม่ได้ใช้ขับอย่างเดียวเราใช้ทำอย่างอื่นด้วยก็ได้เช่น
ขนของไหมขนของ
นอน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 ทำเป็นคาเฟ่
ขนของ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
ตู้เบียร์กูเคยเห็น
เออ
กูเห็นเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เอารถมาทำเป็นตู้เบียร์
ก็คือใช้ทำได้สารพัดประโยชน์ชวนสงสัย ในรถยนต์ ควรมีอะไรบ้าง 3 2 1 การโน้ตไป
หมอนหมอนข้างผ้าห่ม
อันนี้คือ
เอาแบบเป็นแบบนั้น
ที่จำเป็นใช่ไหม
เออเอาเตาแก๊สและกระทะหม้อของกินอะไรที่มันจะเป็นยาอ่ะแค่นี้แหละ
ใช่ไหม
อ่ะโน้ต
อ่ะรถยนต์คนมี
เออ อืม
เครื่องยนต์
<laughs> ถูก
มีตัวถังอะไรเงี้ย
ถูกสอง
มีเทอร์โบมีล้อ
เบาะ เบาะข้างใน
บอกต้องมีแน่นอนสามมีได้ไม่ได้
เออแล้วก็พวก interior ข้างในอ่ะ
อ่
อ่า
พวงมาลัยด้วยนี่นั่น
า
รวมองค์ประกอบของรถอ่ะ
ไอ้เรื่ององค์ประกอบของรถอ่ะ
กูจะเป็นสไปเดอร์แมน
เอาแบบ มีน้ำมีขนม
เออ
เบียร์บุหรี่ใบท่อม
คำตอบ
ต้องมีหม้อหุงข้าวด้วย
เอาต้มอ่ะ
น้ำโค้กน้ำแข็งกะละมัง
เออ
อืม เอายัง
ไหนรถมึงจะเอาอะไรอีกอะ
เอายัง
มีบัมเบิลบีมีบัมเบิลบี
หมดยัง
แมวเอาแมวในรถด้วยอะ
แมว แมวมาแล้วหนึ่ง
อ่ะไป
กูบอกเลยของกูสาระที่ทุบกระจก
อื
เฮ้ย
ม
เวลาเผื่อจมน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยไงถังดับเพลิง
ถังเท้าขา
ไม่ดิมันจะมีถังเล็กๆอยู่อะเคยเห็นตามรถตู้อ่ะ
เออถังเล็กๆมึงขี่รถอยู่อะแล้วแบบปุ้ง แล้วก็
ไม่เผื่อกรณีที่มันสามารถควบคุมได้ไง
อ่า
คอนโซลไหมอะไรอย่างนี้แบบแผงวงจรลัด
ไม่ใช่แบบ รถคว่ำต้มท่อมกินนี่ อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
ปฐมพยาบาลทั่วไป
มีคิด
med kit first aid
spirit box spirit box ด้วย
มึงไปไหนเมื่อกี้
เทมเพอเจอร์
ไอ้
เออ
พาโมโฟบู กูโดนลิขสิทธิ์
ไม่พูดไงไม่พูดไง
พาโมโฟบู
โบโบ
กูตึ้มเลยไม่ชื่ออูชื่อโอ๊ตชื่อคุณ โอ้ตายแล้วกูคนคิดคำถามอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วหลุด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 แล้ว
กูแบบ โคตรตั้งใจฟังเลยคำถามแล้ว
หลุดแล้ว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 
พานโมโฟบู
ตอนแรกก็นึกว่าอ่านผิด
เออ
ไม่ตะคิดตะขันนะพาสโม
กู เออ
พาสโมบู
เขียนเองลืมเอง
เออ
กู
โอ้ยปวดท้อง
แล้วเสือกเอาเรื่องจริงมาเล่าเสือกเอาเรื่องจริงมาเล่าด้วยเออเสือกเอาเรื่องจริงมาเล่าด้วย
Based on true กูเลยก็เขียนคำถามอาทิตย์นี้จริงๆเลยเว้ย
เออ หลังกล้องตายหลังกล้องตายแล้ว
เหมือนจะได้ความรู้นะ นิดเดียว
มันปุ๊บอะมันเอา
ไม่ไหว
โอ้ยปวดท้อง
นั่นแหละของกูมีประมาณนั้นเลย
อ่ะมา
คำตอบก็คือ
ไปท่อม
ใบขับขี่คือต้องมีติดตัวอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อจะพูดใบขับขี่เมื่อ
ที่สำคัญ
โอ้ไม่ต้อง
กี้
ที่สำคัญที่ต้องติดรถไว้ก็คือสำเนาเล่มทะเบียนรถ
โอ้
กูคิดไปไหน
ไม่อยู่ในหัวเลย
สำเนาทะเบียนรถควรมีติดไว้ที่รถหรือคู่มือจดทะเบียนรถยนต์ที่ถ่ายสำเนาหน้าที่แสดงชื่อเจ้าของรถกับหน้าที่ทำการต่อภาษีล่าสุดติดรถไว้ด้วยโดยมีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือสิ่งอื่นๆที่ควรพกไว้ก็จะมีแบบที่ไปบอกแล้วก็มีกรมธรรม์ประกันรถยนต์ใบอนุญาตขับขี่ใบรายการซ่อมแซมรถยนต์คู่มือจดเบอร์โทรฉุกเฉินแล้วก็คู่มือรถยนต์อื่นๆนั่นเอ
ลิ้นพันไปหมดแล้ว
ง
ลิ้นพวนลิ้นพวนลิ้นพวนตั้งแต่ฟันมาโฟบูแล้ว
เบอร์เธอ
อ่ะแต่ว่าก็ไม่มีใครถูกเลย
ด่าดูเด็
ไอ้ไปดูมีสาระที่สุดอ่ะ
แน่นอนอยู่ที่ดุลพินิจ
ก็ให้ บวกคนละ
เฮ้ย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 
คนละ มันลบบวกคนละมันไม่ใช่คะแนนนะไม่ใช่คะแนนนะตามพี่
บวกอะไรบวกคะแนนบวกคะแนน
ก็ไม่มีใครตอบถูกแบบแน่นอนเลยก็ไอไปบวก10นอกนั้นบวก20อ่ะ
อ้าวกูก็มีสาระเนาะ
มึงเอาหม้อหุงข้าวไปต้มในรถทำไม
โน้ตเอาไปท่อมมาไง
คันเดียวกัน
ข้อสุดท้าย ระหว่างข้ามถนนที่ทางม้าลายกับข้ามถนนที่สะพานลอยชอบข้ามอะไรมากกว่ากัน
ถ้าสะดวกเลยทางม้าลายว่ะ
กูก็คิดว่านางมาลาย
มันไม่ต้องขึ้นไงเมื่อยเมื่อยมันเมื่อย
สะพานลอย
คิดว่ามันดูปลอดภัยกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะข้ามสะพานลอยมากกว่าทางม้าลาย
ไม่ทีเดียวเรื่องผู้หญิงใส่กระโปรงด้วย
บางทีมันก็ดูเปี่ยวใช่ไหมสะพานลอยบางที่บางจุดแล้วก็เคยมีข่าวถูกโจรกรรมถูกทำร้ายอะไรก็มีมาแล้วซึ่งการข้ามสะพานลอยถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันปลอดภัยแต่จริงๆแล้วมันก็มีปัญหาเหมือนกันอย่างเช่นผู้สูงอายุผู้พิการที่เขาไม่สามารถใช้ได้เนี่ยแล้วในแต่ประเทศที่ไม่ได้มีสะพานลอยเขาก็ใช้ทางม้าลายข้ามเพราะว่ามันมีความปลอดภัยสูงแต่ว่าในประเทศไทยก็ นะ
อย่างนี้เห็นไหมข่าวไป
ชวนสงสัย หากเห็นคนกำลังข้ามถนนที่ทางม้าลายแล้วไม่หยุดให้เขาไปมีกฎลงโทษตามกฎหมายหรือไม่ในประเทศไทย 1 2 3ไอการในไปโนต
กูว่ามีไว้แค่กฎหมายมันไม่ได้ใช้แบบจริงจังจริงจังอะ
ไม่มีตำรวจไม่โดน
คน
มีของกูไม่มี ก็ไม่เห็นใครโดนเลย
มัน
กูยอมโดนทำโทษกูบอกเลย
ตกเหมือนกันนะ
แต่บางที่อ่ะมันมีแบบไฟเฉพาะให้คนข้ามด้วย
อืม
เห็นว่าที่แบบที่มันต้องกดอ่ะ
อ่า
แล้วก็ไม่เคยกดได้ด้วย
เออเออเออ
<laughs> แล้วรอไฟมันวนกันเองอ่ะ
เออ
บางคนก็ไม่ข้ามทางม้าลายนะ
มันเคยเห็นทางว่าอะไรอยู่ตรงทางโค้งว่ะ
เออเอออันเนี้ยแล้วมันเป็นจังหวะเลี้ยวอะจังหวะเลี้ยวอะเราจะโทษรถก็ไม่ได้นะหรือว่าเราควรโทษรถวะ
อ๋อ ไม่เห็นไง ไม่มีไม่มีไม่มีบททำโทษ
ของโนตตอบว่ามีไม่มีกฎหมาย
เอาไม่มีเออ
ไม่มีไปไม่มีการมีคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ถูกกล้องไหม
คุณกล้อง
ถูกกล้องอะ
หากเห็นคนกำลังข้ามถนนที่ทางม้าลายแล้วไม่หยุดให้เขาไป มีกฎลงโทษ
เฮ้ย
แล้วทำไมมันไม่มีคนโดนเลยอะ
มีได้ไงอ่ะ
โอ๊ยสงสัยกูหาข้อมูลมาผิดมั้งไม่แน่ใจ
มีเหรอเพิ่งรู้ว่ามี
มีก็คือตามกฎหมายผู้ใช้รถยนต์ต้องหยุดให้คนข้ามทางม้าลายก่อนซึ่งหากไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายจะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน
แป๊บนึง
1,000 บาท
อะไร
ว้า
จริงๆแล้วบางทีอย่างที่มึงบอกอ่ะบางจุดของทางม้าลายก็ดูอันตรายซะเหลือเกินเช่นทางโค้งวาบาว่าไป
1,000เองเหรอ มันไม่ใช่มาตรฐานเดียวกัน
นี่ก็เป็นหนึ่งเสียงจากผู้ใช้จริงนะว่า ก่อนที่ว่าทางม้าลายเขาควรคำนวณอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ควรแบบว่าบำรุงบูรณะเรื่อยๆไม่ใช่ให้มันจางปุ๊บแล้วก็ต้องให้มีชาวเน็ตไปด่าก่อนถึงจะแบบทาใหม่อะไรเงี้ย
เออ เออเหนื่อยใจไป
แล้วมันตอนนี้มันไม่มีคนโดนอะ
ตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เออ ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยิน
คนโดนเลย
เอ้ยแต่ถ้าแบบต่างประเทศกูเห็นเขามีนะแบบคนไปยืนตรงทางม้าลายเขารถก็ต้องหยุดให้
จบซะ จบซะเครียดเลยไม่กล้าเล่นเลยเนี่ย
มีกูตอบมีคนเดียว
ไอการตอบถูกคนเดียวก่อนที่จะไปทำโทษก็ให้ฝากอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการขับขี่จราจรด้วย
ไปก่อนเลย
งงอะว่ามีกฎหมายนี้ด้วยเหรอ
จริงสี่แยกบ้านเราอะโนตสี่แยกบ้านเราอะตั้งแต่เพื่อนผมย้ายมาตั้งแต่มอะไรโนตมึงพูดไปดิตั้งแต่มอะไร
ตั้งแต่ประถมอะ
ไฟไม่ยังกระพริบอย่างเงี้ย
ไฟมันยังกระพริบอยู่เลยเว้ยกระพริบมาตั้งแต่แบบตอนพวกเราปี2แล้วปี2แล้วแม่งก็ยังไม่ซ่อมเลย
แล้วตรงนั้นนี่มีอุบัติเหตุบ่อยปะ
อ่ะสรุปประเด็นก็คือ คนก็ควรทำตามกฎหมาย กฎหมายก็ควรเคร่งครัด แล้วคนที่ออกแบบในการทำต่างๆ ก็ควรออกแบบให้ดี เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการใช้งานจริง
พูดไปพูดไป
กลายเป็นชวนคุยไปเลยตอนนี้
มันย้อนแย้งกันเองอะ
เรา
ก็เลยเหรอ
สรุปกัน
สรุปคะแนนนะ
กูถูกข้อเดียว20
ก็ใกล้กัน1 นาที 20 1 นาที 40 1 นาที 50
แพงพ่อกันเนาะ
โน้ตหนึ่งโน้ตหนึ่ง20ไปหนึ่ง40กันหนึ่ง50 นะ
ตั้งหรือยัง
นี่ไงหนึ่งสองสามไป
ไอ้น้อยก็ขี้โกง
กางเกงมันใหญ่มึงไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
ไม่คุยอะไรกันอ่ะ ในรอบปีเลยด้วยไอ้เหี้ยแพ้งไง เป็นไรอ่ะ รถ
1 นาทีแล้วค่ะ
1 นาทีเฮีย
เฮ้ยทำไมมันนานจังวะ
1 นาทีชีวิต ยิ่งกว่านาทีชีวิตอีก
อีกนิดเดียวกูอีกนิดเดียว
14 15 16 17
18 19 20
18 19
เออโอ้ขอมาก่อนไม่ได้นะกูห้านะกูห้านะ
36 37 38 39 40
40
โอ้ย
การลงต่อแล้ว
อย่าไม่โน้ต
ก็50บวก5
นั่งไม่ได้
ไอ้กัน คิดว่าฆ่าตัวเอง
เดี๋ยวคิดเองด้วยนะ
พี่เอโดนเยอะสุดเลย
หน้าเลือดเลยมั้ย สำหรับวันนี้รายการชวน
สอง
เอ้ย
ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องชวนชมด้วยนะจ๊ะแล้วหัวข้อหน้าจะเป็นอะไรโน้ตเป็นคนคิดบททำโทษแล้วเราจะโดนอะไรกันจะเป็นหัวข้อแบบไหน ก็ฝากรายการชวน
สอง
ใช่
ไว้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
โย่
กูเป็นบ้าไปเลย แต่หมวกแล้ว
ไม่ใส่ไม่ชอบใส่
ไม่ต้องถ่ายเลยนะ แค่นี้คอนเทนต์เลยลงแค่10 วิอ่ะ
ชวนเฮียชวนอ้วกเนี่ย
นี่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการชวน
สอง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ
พูดเลย
ชวน
เฮ้ยกูลืม ตุ๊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 
แล้วก็สำหรับข้อมูลที่เราหามานะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่มาจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งพยายามหาที่มันแบบว่าล่าสุดที่สุดแล้ว แต่ก็ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยก็จะแปะไว้ใน description box นะคะ
Description เป็นเหี้ยอะไรกันเองขับขี่ปลอดภัยดูแลทุกคนบนท้องถนนมีน้ำใจให้กันและกันบนท้องถนนด้วย
Description
ค่ ด